สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปดูเด็กกำข้าวสารนะคะ ว่าเขาจะกำได้ตัวไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สีนกชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าเด็กกำข้าวสารจะได้ตัวไหนนะคะ
การบ่แม่น
ได้เนี่ย
จำมือเลขออก
ของบ่แน่นอนเด้อ
แม่นอยู่
มา
เออ
ครับออกเนาะ
อืม
เพื่อน
บ่ไปเสียถือคักหลายเด้อ
แม่นอยู่ครับ
สองงวดละเตี้ย
สามงวดแล้ว
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
นี่บอกงวดที่
เออ
เออ
สาม
งวดที่สามแล้วบ่นี่
อันนี้งวดที่สี่
งวดที่
งวด
ปานงวด
สี่แล้ว
ที่สี่ถือมาตลอดแล้วบ่
ที่สี่ล่ะ
เออ
ถึงมาตลอด้
โอ
แต่สี่หกพุ่นน่ะ
นี่บ่
มือเดียวเตี้ย
สี่หกหกเจ็ด
คนนี่บ่
เออก็หกสี่
อ๋อ
โอ
เออ
้
บาทนี้กำได้ร้อยเก้าสิบห้าเม็ด
อ่า
มาโศกแท้
สี่งวดแล้ว
สี่นี่แหละงวดสี่
คือโชคคือคือโชคดีแท้
พอเบิ่งหนูไปเอา ที่นอน
จักดีบ่ดีแล้วแม่ตู้ได้เทื่อละสองพัน
โอ้
หักแล้วเหลือเทื่อละสี่ห้าร้อย
ซื้อบ่ได้
เรียกซื้อหลายเนาะ
อยู่นี่
ก็ซื้อ
มัน
ครับเนาะ
หน่อย
บ่โชค
บ่คือ
เลยอะ
ดี
เฮาครับโอ
อ่าสียังบ่
เออ
้
ดอนอยู่
มันซื้อบ่ได้มันถือเลขดังเบิด
แม่นแม่นอยู่ครับอืม
ถือเลขดังเขาเจ้าเบิด
อืม
มันหาซื้อยากเออ
บ่หายเนาะ
บ่ให้
เพิ่นดังก็เจ้าเนาะ
เออ
วันนี้ก็ดังเด้วันนี้ก็หา
ก็ดังอยู่บ่
ดัง
นั่นจังซั่นแหล้ว
คือได้ดังก็เจ้าแล้ว
เออนั่นเห็นบ่มันก็กำได้ก็ร้อย
ก็หาหกหากระดังอีกแล้ว
กำเลขก็ได้กำได้หกหา
เก้าสิบห้าเม็ด
อืมเขาเขากลับมือเด้
ข้าวสารนี่
เขียนเลขให้มันกำมันกำหกหา
กำอยู่เฮียนยายนางยายนางเอาใส่ถ้วยมาเต็ม้
โอ
อ๋อ
ถ้วยเลย
เขียนเลขก็กำได้หกหา
กลับมือวัน
เออ
กลับมือมือว่านบ่
กำเขาได้เก้าหามันกะ
บ่กำบาง สามสี่มื้อคือ
อืม
ตัวเดียวกันเนาะมัน
หลังพุ่นล่ะ
อืมอืม
อ๋อสามสี่มือขึ้นหลัง
เออ ให้กำหลายเที่ยบ่ดีเด้บ่บ่ได้ซ้ำกันเด้กำเที่ยเดียวคือแล้วเลยเด้
ครับแม่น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 
ป้าด
บ่แม่นสิเอามื้อนี้ก็กำมื้ออื่นก็กำเด้
แม่นแม่น
ไปไปแล้ว
เออ
อันนี้จะขวบแล้วครับเนี่ย
กำมือใดมือนี่บ่หรือว่าแต่
บ่
สี่เดือน
พูนล่ะ
กำแต่อันเลข
สี่มื้อ
สี่เดือนสี่มื้อ
ออก
เออ
พูนนะกำแต่มือ
อ๋อ
มื้อนี้
เลขออกพู้นติ
ครับสี่เดือนสี่มื้อ
เลขออกมันก็กำเลยยามมื้อแลง
เออ
โอ
ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
้
ผู้ชาย
ใช่
ผู้ชายอ๋อเดี๋ยวประเด็นเบิ่งกันเสีย
เออ สี่เดือนสี่วันอายุ
ถ้าเอาเอากระ
ครับผม
อืม
นี่ครับ
เอาได้ก็มาเล่นน้ำโยงหนึ่งหั่น
อืมย่าย่าก็บอกว่าเออไปถามเพิ่นแนวเลยเพิ่น
อืมเห็นอยู่
เออก็ถามมันก็
มีคนถามมาว่าเออ
ได้อยู่ดอกมันบ่มีหยัง
ครับ
สี่งวดละติป้าด
เออแต่ว่าก็อย่าไปเสียถือคักหลายเนาะ
สี่งวด แม่นครับ
อืม
แนวเลขๆเบื่อๆมันก็
เป็นแนวทางเนาะ
เออ มันถือก็คือแม่นนี่เด้
แม่นแม่นเป็นแนวทาง
เออ เออ เป็นแนวทางเ
อืมตาหักใช่ปะ
อืม
สี่ยงเสี่ยงโชคไว้
ลูกใครนี่
ลูกยายจอบเนี่ย
ลูกจ๊อบนั่นแหล้วเออ
แม่นบ่ อืมครับ
ผัวก็ไปเฮ็ดงานอยู่ลพบุรี ที่
อืม
อืม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจั่งซี้มา
อืม
เพื่อน
มันก็หาติถือว่าซื้อมาสี่งวดผมรู้จักอยู่นี่ผมรู้จักงวดที่แล้วงวดเดียว
เออ บ่
ผมแม่ผมบอกฟัง
เออหนูก็ฮู้จักงวดว่าหั้นนี่ล่ะหกสี่
อืม บอกง่ายๆงวดสี่หกนั่นหังหังสี่สิบหกเม็ดหังหาซื้อบ่ได้เลยเลข
ที่ว่าก่อนเกินก่อนเคอร์ฟิวนี่บ่ก่อนนั้นบ่
เออน่ะมาซื้อบ่ได้มันดังอีหลีเลขตัวนั้น
ก่อนเคอร์ฟิว
อ๋อแม่น
เจ้ามือทุกเจ้ามือสิบ่ขายเลขตัวนี้เลย
มันกำเดี๋ยวมันเฮ็ดมือใส่อีกสี่นิ้วเนาะมันได้
อือ อือ
อืม
สี่หกสี่เนาะมันออกสี่สี่หก
มันสำคัญเด้มือมันสิชี้บอกความหรือชี้นิ้วบอกความ
ครับ อืม
เพื่อนยิ้มแซว
ดวงดีเนาะ
สำคัญเออเลย
เออ
บ่แพงบ่องค์พร้อมบักน้อยๆยิ้ม
แม่น เออยิ้มพร้อม
ตื่นขึ้นมาขี้หูขี้ตาบ่มีเกลี้ยงมือลุย
เออแม่นอยู่
เออบ่เคยเห็นเด็กน้อยเลี้ยงง่ายปานนี้ยังว่า
อืมไม่ให้โชคเนาะคนไม่ให้โชคเนาะ
เออสิมาให้โชคจั่งใด
อืม
ไม่ให้โชคให้ลาภกันหน่อย
บ่นี่เออ
อ๋อแต่ซื้อก็ยังซื้อโศกเนาะ
สี่โชค
เออ
เออจะซื้อซื้อโชค
โชคทวีทวีโชคล่ะซื่อ
เออ พู้นน่ะ
อือ เพื่อน <laughs>
เรียนหน้าหรือบ่ทีนี้
โอ้ย
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกตกกาไว้แล้วล่ะก้อมมึงบ่ทันได้
อืม
ไถหุดแล้วว่าสิเอารถออกไปไถหุดอยู่
สี่งวดติด
ครับ
อืม
เลยว่าซั่นเด้
ครับ
เฮ็ดทงใดเฮาทงนี้บ่ได้
ข้างวัดนั่นล่ะ
ทางวัด
เออซุมข้างวัดน่ะแม่นเบิดล่ะ
อ๋อครับ
เหมือนมันยิ้ม
อืม
นี่หนัง
บอกสิว่าสี่งวดแล้วติ บุ
เออสามงวด
สามงวดงวดนี้งวดที่สี่งวดนี้งวดสี่
เออนี่ เออเอองวดที่สี่
อืม
อืม
งวดที่สี่นี่ส่วนมากมันจะแปรเด้เลขจะไปซื้อหลายเออ
ครับผมครับอืม
เก้าหามีเลขตรงกับเลขดังสิ
ดังครับ
ดังมาแต่ไสเลขตัวนี้
เลข อ่าในหลวงเพิ่นนะ
บ่
ครับเกิดเกิดสองสองสี่เก้า
เลขเก้าหามันสิหวนหัวลงเป็นหกหา
บ่แม่นเขาอั้นแล้วบ่ว่าเก้าห้า
ไม่อยากไม่ว่าโจโจบอกเอา
เดี๋ยวนี้เตี้ย
ที่เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเขาอั้นเบิดเลย
ก็เดี๋ยวนี้ซื้อหกหาหลายเลย
อืม
เก้ากับหาเก้ากับอันหกมันตัว
เออเมื่อวานผมก็เห็นอยู่อันน่ะว่านไปว่านผมไปที่ดารามไหมผมเห็นอยู่ในลูกแก้วไหมว่านจับเบิ่งเป็นตัวหกหาหกหาเก้าหาเนี่ยคล้ายๆกันมันตัวคล้ายๆกันครับ
มันตัวเดียวกัน บ่ เออเก้าหาหกหาซื้อทั้งสองตัวนี่โลด
อืมแม่นอยู่บ่อืม
หกหาก็ซื้อไว้เด้ซื้อถ้าออกคน
อืม
เลขออกก็ซื้อไว้เลยหกหา
อืม
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับ
เลขมันอาจสิเป็น เก้าหก หกหาจังซี่ก็ได้ที่ดิกอม
เจ้าถือเจ้าถือไลฟ์บ่งวดที่แล้ว
ถือบ่หลายเลขมันเขาจะเอามาคืนเบิดเจ้ามือเขา
อ๋อ งวดก่อนเกิดก่อนก่อนก่อนถือไลฟ์บ่งวดก่อนก่อน
อืมบ่ได้บ่ได้หลายเที่ยมันจะได้บ่เกินห้าตัวนี่อย่างหลาย
อ๋อดี
เพราะว่าซื้อเลขยามใดเขาเจ้ามาคืนแต่บ่คืนเขาก็บ่จ่ายจัง
อ๋อ
เดี๋ยวเบิ่งหน้า
ซี่พอดี
งวดนี้งวดนี้ซื้อไปงวดนี้
แม่
ซื้อแล้วซื้อหกห้านี่ล่ะ
ก็หา
เก้าห้าความสองตัว
ก็หาซื้อกับไผได้
ซื้อนำบักโจ้ล่ะมันห้าตัวนึงก็มันได้ซื้อหลาย
อ๋อ
กันไปหมื่นสองสามหมื่นจังซี่มันก็บ่ค่อยได้ดิ
แม่นบ่
อืมเจ้ามือบ้านเฮานี่คันตัวใดดังเขาก็สิอั้นไว้เลย
ครับครับ
อืม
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 เรื่องดี
ครับโอ้ตาหักเนาะ
เจ๊
อืมเมื่อวานนี่ก็เบิ่งอยู่เฟซอัน
ครับ เป็นเจ๊แดง
เออเจ๊แดงเขาก็ได้ก็ได้กดเบิ่งอยู่อืม
ครับผม อืม
สี่เดือนกินได้
ได้เลขสองห้าสองนำ
นมบ่บ่ทันกินข้าว
อืม เดี๋ยวพากันเบิ่งอยู่
กินข้าวแล้ว
สี่เดือน
กินซี
ป้า
สี่เดือนเด้สี่ปีสี่เดือนเออบ่
ดีแล้ว
บ่แล้ว
แม่นสี่เดือน
สี่
สี่เดือน
สี่เดือนสี่มื้อ
เดือน
สี่วัน
สี่วัน
สี่เดือนสี่มื้ออ๋อ
สี่เดือนสี่มื้อกันล่ะอืมอายุอืม
ครับ ทางบ้านก็เบิ่งนะครับเด้อเป็นแนวทางครับผมเนี่ยอืมเนี่ยอืม
อืม
เบิ่งเป็นแนวทางติ
เป็นแนวทางหั่นล่ะเสี่ยงไว้โชคไว้
แนวทางเสี่ยงโชคครับครับแต่มันดวงดีครับ
มันของบ่แน่นอนเออ
เพราะว่ามันก็
เราก็อย่าไปซื้อหลายเออ
เขาเจ้าก็นำหลายอยู่เดะ
เพราะว่าเด็กน้อยเป็นคนบริสุทธิ์เนาะคนเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวคนคนคนบริสุทธิ์คนก็กำไปซั่นล่ะ
เออเด็กน้อยบ่รู้อิหยังดอก เออกำไปตามประสาเด็กน้อยหั่นล่ะเออ
แม่น นี่ครับ
เราสิถือเป็นเลขเป็นเบอร์หลายมันก็บ่แน่นอนปานใดเอออืม
อืม แม่นแม่น
ยามถือก็จั่งมันโชคของเรานะเออ
แม่นเอ้ยยินแต่ว่า
อืม
ครับอืม
โอ้นี่ผู้ช่วยเดะเนาะ
ฮะ
เป็นผู้ช่วยเดะเนาะไปนำนั่น
อืมแม่นเชื่อ
<laughs> มีเงินเดือนกินเดะนี่ผู้ช่วย <laughs>
<laughs>
อืม
แต่ว่าลูกชายหล้าบ่ได้ลุกอยู่
ผู้ใดโหนวะ
โอ้ยบ่ฮู้จักอันบ่
ลูกชายหล้าผู้ใด
ผู้ใดบิววะ
มาแล้ว
หรือไผหรือบักโหนเอามันอยู่ยังอยู่อยู่บ้านอยู่วะ
นอน
ไปปลุกให้แหน่นก
โอ้ย
ไปกูสิมาถ่ายคนตื่นสวยก่อนมื้อนี้ <laughs> แหมว่าจะไปไถนานี่ผมพอสิเอารถออกไปแล้วนี่มึงดู
อืม ครับ
สิไปแต่เช้าคุมื้อคุมื้อแต่ว่าเที่ยงจึงลุก สิได้ไถพอสองไร่มันก็ค่ำแล้วมัน
แต่ครับ
อืม
ครับนี่ครับผมเพิ่นบอกด้วยครับเรื่องพันกลับนี่แหละครับผม
เออ
นี่เด้หนาผู้กำ
หนึ่งเก้าห้า
แท็กสี
สี่งวด
นี่ครับ
เองเด้อ
หนึ่งเก้าห้าครับเพิ่นบอกครับผม
น้องโชคทวี
น้องโชคด้วยครับผมโชคทวีด้วยครับผม
เออชื่อโชค
งวดนี้ได้หนึ่งเก้าหาติ
ถูกมาแล้วครับสามงวดครับผมงวดที่สี่ ลองดูครับผมเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ลองดูแต่จะซื้อเยอะอืม
ครับผมเป็นแนวทางครับผม
อืม
ครับผม
งวดนี้พากันซื้อไว้อันสามตัวเจ็ดหกสี่เขาเจ้าก็มาคืนเบิด
อ๋อ
ซื้อไว้ร้อยคูณร้อยคืน
บ่
งวดนี้
เบิดเลยงวด
อ๋อ
งวดพวกนึงก็น่าซื้อ
มันออกบางหนึ่งหั่น
อ๋อเราก็ซื้อคือกันเนาะเจ็ด
อ๋อครับ
อืม
อืม
หกสี่
ครับ
มันตรงกับเลขปู่เหรียญไส้
แต่ว่างวดนี้พากัน
แม่น
นี่
ซื้อไว้เบิดแล้วนี่
เออ
ตรงกันหลายตัว
กับเออลูกปู่เหรียญไส้อยู่อั่นนั่นเพิ่นมา
หนูก็ได้เจ็ดหกหั่นล่ะซื้อเจ็ดหกสี่
อืม
เฮ็ดนั่น
ยายนาว่าบ่เอาสองตัวบ่เออเอาเก่าว่าซั่น
งวดนี้ก็ดังอีกแล้วแม่นบ่
เออ
ก็เลยได้เลขตัวเก่าถือผู้เดียวว่าซั่นผีบ้าถือ
<laughs> ว่า
นี่จะถือแต่
เลขผู้เดียวว่า
ได้
เลขดัง
ซั่น
ได้จักพันละหนู
เนี่ยมัน
ได้ห้าพัน
นั่น งวดนี้ลองเบิ่งน้ำมันมันยิ้มจ่วยๆอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นที่เรายิ้มจ่วยๆอยู่พุ่นมันจับแล้วมันก็ยิ้มจังซี่ล่ะหำ
อืม มึงแล้ว ครับ
อืม
บ่องค์ดอกยิ้มดีดี
เลขออกมาว้ายมันหัวว่าซั่นเลขออกมาเนาะ
เออ
เออบ่องค์
เออ
เออ
ยิ้ม
เอามันนั่งเบิ่งโทรทัศน์ด้วยกันเลขออกมามันหัวยวงจ่วยๆอยู่
เออ เออแต่ซื้อก็ซื้อโชคอะเนาะ
เออ
เออ
แต่ซื้อก็มานแล้ว
อันปู่ปู่ว่าเนาะอันโชคไอ้โชคให้จับให้มันได้สามตัวเด้อว่าซั่น
อืม อืม
เออ
ปู่ว่าก็
คุยวัดบ่
ปูก็บอกว่าปูวัดป่า
เออก่อนเพิ่นสิไปมันก็อยู่นำปู่ดินี่
อ๋อ ครับ
จับให้ได้เป็น
อยู่นำปู่ดิ
อ๋อ
ให้ได้ได้โชค
หำ
ครับ
ลูกปู่ดิ
สงสัยปูสิอยู่นำปูได้ล่ะผูกแขนผูกหยังนำปูเด้
อืม อ๋อแล้วปู อ๋อดีนะ
ตะเกียบตาแดงเลย
ทุกวันศีล บ่ได้
ครับ
อืม
ผูกสองศีลแล้วเพิ่นบ่อยู่
ปู่บ่อยู่ปู่
ครับมาอยู่เนาะ
เออ
มาพี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่ากำให้เพิ่นได้โชคเพิ่นปู
อืม
อืม
แต่ว่าตุตุไก่
บ่แน่แล้วปูอาจสิเ
แม่น
ตุไก่เราก็ซื้อหกห้าเด้องวดนี้ตุไก่ก็ถือสามงวดแล้วเด้
นาะเพิ่นอาจสิก็ได้ดิ สามงวดซ้อนล่ะ
สามงวดแล้วบ่ตุกไก่ก็ได้
อืม
ว้ายก็สิได้เงินพอแสนบ่ล่ะ
อืมสามงวดแล้วไก่เงินพอแสนแล้วเด้อเรา
งวดนึงได้สามหมื่น
งวดนี้เราได้สามหมื่นงวดก่อนนี่ก็ได้สองสองหมื่น
งวดที่ลั่นได้สองหมื่นงวดต่อไปได้หมื่นห้า
เออ เออ
อืม
สามงวดซ้อนล่ะตู้ไก่ก็ได้
โอ
พู้นน่ะ
้
อืม
งวดนี้เราซื้อหกห้า
หกห้า
อืมตัวเดียวหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อหำ
อืมหกห้าคือกันเลย ตัวเดียวกันเลยอืม
อ๋อ
เราสิไปหาซื้อได้ล่ะ
อย่าลืม
ผมก็เห็นหกห้าว่านอยู่นี่ที่ด้านล่างผมก็
อืม เออ
นั่น
เห็นว่าน
มันก็เอาลูกแก้วมา
ครับ เป็นลูกเกี่ยวไหม
หั่นล่ะ
ค่ะ
หกห้าอ้อม
เอาลองไว้เด้อหำ
หกห้า
อันนี้พากันซื้อเทิงหกห้าเก้าห้าไว้เบิดแล้วนี่
ซื้อไว้โลด เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
แม่นแม่น
พากันซื้อลองเบิ่งไว้
อืม
เออ
แม่นครับ
เลขซุมมันออกอยู่นี่มันสิบ่หนีไกลกันเด้เลข
หามันแม่นของมัน
แม่นแม่น
มันสิวนออก
อืม
มันนี้ตัวเก่าเนาะ
อยู่หั่นละเออ
คนบ่บ่ไกลเนาะ
ซุมเก้าซุมหกซุมห้านี่สิวนอยู่กับเจ็ดนี่สิ
มันตรงกันกับเลขดังเขาเจ้าติ
เลขในหลวง
วนอยู่ในหั่นล่ะ
แม่นแม่น
พ.
มันสิ
ศ.
แม่นแม่น
เกิดเพิ่น
มาออก
ตาย
เพราะมันออกไกลกัน
ใครอยู่อั่นพากันเอาไว้ก่อนแล้วนี่
พศเกิดเพิ่นเด้
อืม
สองสี่เก้าห้าเด้
อืม
บ่
เออ
อืม
พศเกิดเพิ่น
อืม
อันตอนนี้มันอันมันอันมันมันอันบ่อยู่นี่
เจ็ดสองแปด
อันเจ็ดสองแปด
อั้นเลย
สองแปด
น่ะ
เจ็ดสองแปด
แล้วก็หกแปด
อืม
หกแปดอายุเรา
หกแปดนี่ก็หกแปดก็งามเลขงวดนี้
อายุ เลขอายุเพิ่นหกแปด
จั่งใดก็ออกมาของบักหำนี่ล่ะเนาะความให้มันได้นำกันเด้เฮาออกตัวนี้ละให้มันได้นำกันอืม
ครับเออ ถ้าหาซื้อได้บ่ล่ะเฮาก็เลยนี่
มันสิ
หาหาซื้อได้ตัวได้บ่นี่หาซื้อ
หือ
แล้วก็ซื้อ
บ่ได้เด้บ่นี่
ลอตเตอรี่อยู่จั่งใด
นั่นแหล้ว
ลอตเตอรี่คืออยู่คันว่าได้ใต้ดิน
เออลอตเตอรี่ของ
แต่ว่าใต้ดิน
บ่มี
รัฐบาลแหล้ว
น่ะมันพากันเอาไว้แล้ว
ใต้ดิน
อืม
เลขออกปุ๊บพากันเอาเลยนี่
มันก็มีอยู่ดอก มองใดบ่ดังไม่มี
บักโจ้มาจ่ายเงิน
เออ
ลงเอาเลยน้ำยายหน้า
แต่แถว
เออ
หมู่นั่นลงเอาเลย
<laughs> เออ
เออพากันลงไว้เบิ
ครับ
แต่คู่มือนี่เจ้ามือเขาสลาด
ดทุกคน
แม่น
เขาสิค้นหาเลยว่าเลข
อืม
เออมันจะดังเพิ่นอัน
มาแต่ไสแต่ไสเขารู้คือกัน
แม่น
ได้
เด้อ
เขาก็อั้น
เครื่องนึงเนาะ
เออเจ้ามือเขา
ไว้เลย
อันงวดนั้นมันได้สามตัวที่ไปเอาไสก็บ่ได้ออกมา
เจ้าสลาดคือกันเด้อเดี๋ยวนี้
สี่สี่หกนั่นบ่
เฮ็ดอยู่เซเวอยู่อื้อเฮ็ดอยู่เซเวอยู่ว่าบ่ได้
อ๋อมันมันดังหลายหม้องมันดังหลายหม้องเนาะ
เออบ่ได้จักคน
ครับ
อืม
มันก็เงินที่เด็กน้อยมันกำข้าวสารเฮานับเนาะ
บ่เลขออกมาพากันเกาหัวอยู่งอกๆอยู่โอ้ย
อืม ครับผม
พี่มางวดสวงมาพี่ยังพากันได้
อ๋อ
อืม
เด็กไม่เคยไม่ให้เกิดไม่โชคเนาะ
อืม
ไปอัน
เกิดมาไม่โชคไม่มาเนาะโชคลาภ
ไปคัดพระพุทธรูปก็ออกมาอีกหกสี่
เออ เห็นแม่เห็นแม่บอกอยู่
ไปเออ
เออ
ก็แม่
เห็น
หมดได้นะ
สุกเดียวไปอยู่นำ
แม่บอกอยู่เห็นแม่
เล่นว่า
กันขัดอยู่นำกัน
บอกอยู่หกสี่
ป้าดยังพ่ออีกอยู่หกสี่
เห็นอยู่เพิ่นถ่ายคลิปลง
เออ
พระพุทธรูป
เออ
เออ
เห็นแม่เพิ่นบอกอยู่หกสี่คือตัวของเรา
โอ้แต่ได้เลขหกสี่หรือแม่นอีหลีเออ
เมื่อเอ่อเมื่อเอาอันพระขึ้นศาลาใหม่คนหลายดี
อืมแม่นแม่น
เออนั่น
ไปขัดนำกัน
เออ
ล่ะยายก็ไปคัดนำกันตัว
พร้อม
แม่น
ขอนำเพิ่นเด้อเฮามันพอได้สร้างว่าซั่นแล้วว่า
เพิ่นก็พ่อมันว่าพ่อหกสี่เออ
เออครับ
เราก็เห็นคือกันแล้วว่านี่ๆเรา
เออ
เออ
ก็ว่า
หกสี่ดี
เออ
บัดนี้ยายศรีก็ว่าอันเลขบักหำก็กำได้หกสี่ที่แม่ว่าซั่นตัวเดียวกันนี่ว่า
มันตรงกันเบิดแต่น้อเลขบาทนะมัน ผู้เรียนไส้ก็ให้
อ๋อ
ซั่น
เจ็ดหกสี่บาทเอาเดี๋ยว
ไปบอกกับตุไก่ตุไก่เราก็ได้ตัวนี้เขามาให้เราเรานอนอยู่ทุ่งนา
อ๋อ ครับ
เราก็ว่าแม่นแล้วน้องว่าซั่นเอาเลยเราก็ตบมือเราก็ซื้อใส่
อืม
สามพันเดียวเรา
เออตุ๊กไก่
เรา
เออ
แต่ละสองสามพันนั่น
ก็ถูกพอดีแล้วเรา
เออ
เราไปหนักอันอันใดเราไปหนักเก้าสี่
มันหลายเติบและละเดี๋ยวนี้
เออ
หลายกว่าหกสี่
เออ
อ๋อหกสี่กับเก้าสี่ตัวคือกันเนาะหัว
อืม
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 กลับกันเนาะ
หกกับสี่มันหกกับเก้าตัว
อืม
อันเก้าสี่นี่มาซื้อนี่เขาบ่ให้
เดียวกันเด้
แม่นหก
เพราะว่ามันเต็มเออ
อืม
มันกลับกัน
บ่ให้กูก็บ่เอาเออก็ว่าเมื่อให้กูก็บ่เอากูเอาตัว
<laughs>
ซื้อหกสี่บ่ได้ไปซื้อหกเก้าว่างั้นบัดนี้
นี้ละว่าซั่น
อืมหมกต่อ
เออซื้อหกเก้าเก้าหกนึง
แค่แล้ว อืม
ครับผม เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเป็น
เอ อ
ไปหา
แนวทาง
อืม
เบิ่งเด้อ
เสียงโศกเสียงหยังไปซะ
นก
ยังโชค
ละเนาะ
จ้าจ้า
ยังโชคครับผมเป็น
บ้านเฮาหาเขาเจ้า
เออ
แนวทาง
มีไปเอาไว้
ไปเบิ่งสว่างอยู่
มันของบ่แน่นอนเออ
เออนั่นไปเบิ่งไว้
มันเขา
ขอบคุณครับที่
หา
บ่ถูก
ติดตามครับผม
มึงเนี่ยสาธุ
เลขกันหกห้าก็สิได้อยู่ดอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
อืม
หกหา
แต่เก้า
เด้อ
ก็หก
ห้านี่
สวัสดีครับ
หากันน่าซื้อเด้อนกเอ้ย
อืม
เก้าห้าลุงหลินให้ครึ่งหนึ่งอยู่ดอก
งวดนี้หกหาเออ
ให้มันหมานนำกันทุกคนล่ะไป
เออ
แมนแมน
นำกันหำให้มันได้โชคนำกันทุกคนพอ
จ้า
ผม
อืม
เฮาเดี๋ยว
ไปหา
จะหาซื้อไว้
เฮาได้กินได้
ซื้อเลขหกหา
อยู่ผมจะหาซื้ออยู่
ทานนำเพิ่น
อีกอยู่ฮะ
อืม
จะหาซื้ออยู่ก่อหามาคือกัน
ยังว่าเดี๋ยว
อืม
ครับ